สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของ powerbank นะครับ powerbank คืออะไร powerbank ก็คืออุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เอาไว้เก็บกักไฟเก็บกับกำลังไฟนะครับเป็นแบตเตอรี่เสริมที่เอาไว้ให้คุณใช้เวลาที่คุณจำเป็นอย่างเช่นมือถือแบตหมดหรือว่าเอาไว้ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆส่วนประกอบของ powerbank ที่สำคัญเนี่ยจะมีอยู่2ส่วนหลักๆหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนของแผงวงจรที่จะเอาไว้รับไฟเข้าและเอาไฟออกนะครับที่ใช้ในการควบคุมการจ่ายแบตเตอรี่ของคุณ2ก็คือจะเป็นส่วนประกอบของ แบตเตอรี่ที่อยู่ภายในนะครับ power bank ที่เห็นอยู่ตามท้องตลาดโดยทั่วไปเนี่ยโดยทั่วไปมันก็จะมีอยู่หลายๆความจุนะครับหลายๆขนาดหลายๆความจุ อย่างตัวนี้นะครับตัวนี้ 10,000 มิลลิแอมป์ ตัวนี้ 20,000 มิลลิแอมป์หรือว่าตัวนี้นะครับใหญ่สุด 30,000 มิลลิแอมป์นะครับ ถามว่า ความจุพวกนี้คืออะไรความจุพวกนี้คือ กำลังความจุมากที่สุดที่ power bank ตัวนั้นรับได้ที่แบตเตอรี่ที่อยู่ใน power bank นั้นจุได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ที่อยู่ภายใน power bank แต่ละตัวเนี่ยจะเก็บกักไฟไว้ประมาณ 60-80% ของความจุเต็มเท่านั้นเพราะอะไรเหรอครับ แบตเตอรี่มันก็เหมือนกับลูกโป่งถ้าเกิดเราอัดลมเข้าไปจนแน่นจนตึงมันก็มีสิทธิ์ที่จะระเบิดได้มันก็เหมือนกันครับถ้าแบตเตอรี่มันเก็บไฟเข้าไปเต็มความจุของมัน มันก็มีโอกาสเสี่ยงที่มันจะระเบิดได้นะครับสำหรับการใช้งาน power bank นะครับคำถามแรกที่จะได้ยินมาบ่อยมากคือ power bank เนี่ยชาร์จมือถือได้กี่รอบ อย่างที่เราทราบแล้วว่า power bank แต่ละตัวจะมีค่าความจุเนี่ยอยู่ประมาณ 60-80% ของความจุเต็มนะครับมันก็อยู่ที่ว่ามือถือของคุณนั้นมีความจุเท่าไหร่ สมมติว่าตัวนี้ 10,000 มิลลิแอมป์ มีความจุจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ 6,000 ถึง 8,000 ถ้าคุณเอาไปชาร์จมือถือ 3,000 มันก็จะได้ประมาณ2รอบถึง2รอบครึ่ง แต่ มันอยู่ที่ว่าในการชาร์จที่ถูกต้องเนี่ยก็คือคุณเสียบชาร์จแล้วคุณทิ้งมือถือเอาไว้คุณไม่ได้ใช้มือถือแต่โดยส่วนมากเราจะก็คือคุณใช้งานมือถือไปด้วยคุณเล่นเกมไปด้วยคุณดูหนังไปด้วยแล้วคุณเสียบชาร์จไปด้วยนะครับการใช้ไฟเนี่ยมันก็จะสูงขึ้น ทำให้จำนวนรอบในการชาร์จเนี่ยมันก็น้อยลงตามเข้าไปนะครับสำหรับการที่เราจะชาร์จไฟเข้านะครับในตัว power bank เนี่ยมันจะมีช่อง input อยู่นะครับช่อง input เนี่ยจะมีอยู่ช่องหนึ่งช่องเดียวนะครับส่วนมากจะเป็นหัว micro USB โดยปกติแล้วสายที่แถมมาในกล่องของ power bank เนี่ยจะเป็นสายสำหรับชาร์จเข้านะครับโดยคุณสามารถเอาสายเนี่ยไปต่อกับหัวปลั๊ก ของมือถือได้เลยนะครับในการชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปซึ่งตัวนี้เราไม่ต้องเสียบชาร์จนาน เสียบชาร์จพอมันเต็มเสร็จปุ๊บเราสามารถถอดได้เลยเราไม่ต้องเสียบแช่ไว้แล้ว หัวชาร์จที่ใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่เข้ามาเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราควรจะใช้หัวชาร์จที่เป็นชาร์จมือถือก็คือหัวชาร์จแบบ1แอมป์นะครับบางคนอาจจะบอกว่าชาร์จช้า การชาร์จช้าเนี่ยมันอาจจะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยคงประสิทธิภาพได้ดีกว่าการที่เราชาร์จเร็วเข้ามาแล้วแบตเตอรี่มันจะเสื่อมเร็วขึ้นนะครับเช่นกันครับกับการที่เราใช้ power bank เนี่ยเราไม่ต้องใช้ให้มันหมดไม่ต้องใช้ให้มันจนแบบหมดเกลี้ยงเลยถึงจะชาร์จยิ่งถ้าเกิดคุณใช้จนมันหมด 0% เมื่อไหร่แล้วคุณชาร์จเนี่ยมันจะทำให้เกิดความร้อนสูง ความร้อนมันจะทำให้แบตเตอรี่ของ power bank พวกเนี้ยมันเสื่อมลงนะครับข้อแนะนำก็คือให้มันเหลือสักขีดหนึ่ง ถ้าตัวไหนนะครับมันโชว์เนี่ยครับโชว์เป็นขีดอย่างเงี้ยให้มันเหลือขีดหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าตัวไหนที่มันมีเป็นพวกจอ LED นะครับพวกนี้ เนี่ยนะครับให้มันเหลือไว้สักประมาณ 25% 20% อย่าใช้จนเกลี้ยงแล้วค่อยมาชาร์จทีเดียวนะครับการชาร์จที่ 20% เนี่ย ขึ้น 20% ขึ้นไปมันจะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมัน ความเสื่อมมันน้อยลงนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือการเก็บประจุนะครับแบตเตอรี่ทุกอย่างมันมีการคายประจุของมันนะครับถ้าคุณเก็บไว้วันนี้คุณเก็บไว้ 100% นะครับพรุ่งนี้คุณทิ้งไว้เปล่าๆเลยคุณยังไม่ได้เสียบชาร์จไม่ได้เสียบอะไรพรุ่งนี้มันก็จะคายประจุออกไปเรื่อยๆนะครับจนเหลือประมาณ 30% 40% แล้วมันก็จะคาอยู่อย่างนั้นได้ยาวๆเลย ซึ่งการคายประจุของมันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของแบตเตอรี่ทั่วไป นะครับอยู่ที่ว่ายิ่งอากาศร้อน มันจะยิ่งคายประจุออกไปเร็วนั่นก็คือคุณต้องไม่เก็บ power bank พวกเนี้ยไว้ในที่อากาศร้อนเช่นถ้าคุณเอาไว้ในรถเอาไว้ที่หน้ารถตากแดดอย่างเงี้ยแบตเตอรี่มันจะเสื่อมเร็วแบตเตอรี่มันก็จะหายไปเร็วมากขึ้น power bank โดยทั่วไปจะมีช่องสำหรับ output ก็คือช่องสำหรับเสียบแบตเตอรี่เนี่ยเข้ามือถือเนี่ยอยู่2ช่องนะครับโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีเลขบอกว่า1แอมป์กับ2แอมป์จะเป็น output 1 output 2นะครับจะมี1แอมป์กับ2แอมป์1แอมป์มันก็คือว่าประจุเนี่ยมันจะออกไปทีละแอมป์นะครับถ้าเป็น2แอมป์มันก็คือประจุเนี่ยมันจะออกไปคูณ2นะครับนั่นก็คือถ้าสมมติว่าแบตเตอรี่ 10,000 เนี่ยเอาไปเสียบกับมือถือถ้าเราเสียบช่อง1แอมป์มันก็คือออกไปทีละ1ถ้าเราเสียบช่องกับ2มันก็ออกไปทีละ2นั่นก็คือมือถือมันจะชาร์จได้ไวขึ้นจริงแต่แบตเตอรี่มันก็จะออกเร็วมากขึ้นมันจะเกิดความร้อนสูงมันอาจจะมีโอกาสเสื่อมได้ทั้ง แบตเตอรี่ใน power bank แล้วก็แบตเตอรี่มือถือเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับก็คือให้ต่อจากช่อง1แอมป์ออกไปเข้ามือถือนะครับช่อง2แอมป์สำหรับพวกแท็บเล็ตต่างๆนะครับหรือว่าพวกจอใหญ่นะครับที่จะต้องอัดประจุเข้าไปสูงๆนะครับ แต่ในท้ายที่สุดนี้นะครับการชาร์จแบตเตอรี่ด้วย power bank ต่างๆเนี่ยมันจะเกิดผลดีที่สุดเนี่ยก็ต่อเมื่อคุณใช้สายที่ดีใช้ตัวอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟเข้าที่ดีนะครับถ้าคุณใช้สายที่ดีสายที่ไม่มีปัญหานะครับพวกเนี้ย มันก็จะทำให้กระแสไฟเนี่ยวิ่งคงที่นะครับ วิ่งเต็มวิ่งคงที่ไม่มีปัญหาใดๆ ถ้าเกิดคุณใช้ปลั๊กที่ดี กระแสไฟที่เข้ามาใน powerbank เนี่ยมันก็จะเสถียร มันก็จะทำให้ powerbank ของคุณเนี่ยอยู่กับคุณไปได้นาน แล้วก็ใช้งานได้เต็มระบบ ใช้งานได้เต็มที่นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม